โอ๊ยโอ๊ยขอโทษจ้ะแม่หนูขอโทษจริงๆ
เออเออคุณคะ ฉันขอรบกวนนิดนึงได้ไหมคะ คุณพอรู้ไหมคะว่าบริษัทเฮงๆอยู่แถวไหน
ก็โน่นไงมองไม่เห็นเหรอ บ้านนอกเข้ากรุงเหรอ
เออขอบคุณมากเลยนะคะ พอดีว่าฉันกับแม่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดเลยไม่ค่อยรู้ทางสักเท่าไหร่ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมที่จะถามฉันอะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่หนูขอบใจจ้ะ ขอบใจมากจ้ะ
ไปกันนะคะแม่
เออ คุณหลง ผมอยากให้คุณติดต่อผู้รับเหมาทาสีหน่อย เพราะว่าสีข้างหน้าตึกของเราอะเก่ามากละ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนป้ายเป็นป้าย ทรี ดี ด้วย มันจะได้ดูทันสมัย
ได้ครับบอส
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับบอส บอสครับ เดี๋ยวรบกวนบอสช่วยดูเอกสารตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ได้สิ
เดี๋ยวยังไงผมขอตัวสักครู่นะครับ
ครับ
นี่แม่ ผมบอกแม่กี่รอบแล้วว่าอย่ามาที่นี่อ่ะ
อ๋อก็พอดีช่วงนี้ผักที่บ้านเรามันงอกงามอะลูกเนี่ยออกเยอะแยะเลยแม่ก็เลยตัดเอามาให้หลง หลงจะได้มีผักสดๆปลอดสารพิษกินนะลูก
ผมไม่เอาอ่ะแม่ แม่เอากลับไปกินในที่บ้านเถอะ
หลง ทำไมน้องพูดแบบเนี้ยนี่แม่ตั้งใจเก็บผักมาให้หลงเลยนะ หลงไม่เอาไปสักหน่อยเหรอ แล้วอีกอย่างเนี่ยพี่กับแม่น่ะนั่งรถมาตั้งไกลเลยนะ
พี่ก็อีกคนนะ ผมเคยบอกพี่กี่รอบแล้วว่าอย่าพาแม่มาที่นี่อีกอะฟังไม่รู้เรื่องไง เดี๋ยวผมไปหาที่สวนเอง
พี่รู้หลง แต่ว่าแม่เนี่ยคิดถึงหลงมากเลยนะ แล้วอีกอย่างหลงก็ไม่ค่อยจะกลับบ้านด้วย
นี่ตาหลงรับเอาไว้กินนะลูกนะ
ก็บอกว่าไม่เอาไงแม่ แม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไง แล้วพี่กับแม่เนี่ย รีบกลับบ้านไปได้ละ ผมไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นว่าแม่ตัวเองชาวสวน ผมอายเขา
หลง ทำไมน้องถึงได้ทำนิสัยแบบเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะคุณหลง เอ้าแล้วนี่ใครอ่ะ
ป้าข้างบ้านนะครับบอส พอดีว่าป้าเขามาทำธุระแถวนี้ แม่ผมก็เลยฝากผักมาให้ครับ
ฮะ ป้าข้างบ้าน
ใช่แล้วจ้ะ พอดีช่วงนี้แม่ของหลงเขายุ่งยุ่งเก็บผักอยู่ เขาก็เลยฝากป้าให้เอาผักมาให้หลงไงจ้ะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่รับไว้อ่ะ
เออ พอดีมันเป็นอุบัติเหตุนะครับบอส แล้วอีกอย่างถ้าผมเอาไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำกินเองด้วยครับ เอาไปก็ทิ้งไว้เฉยๆสุดท้ายมันก็เน่าเสียอยู่ดีครับ
อืม แบบนี้นี่เอง เออ เอกสารที่คุณให้ผมดูอะเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อ๋อจริงสิ คือคุณหลง ผมลืมกุญแจรถไว้ในห้องทำงานอะ ยังไงรบกวนคุณไปหยิบให้ผมหน่อยสิ
ได้ครับบอส
อ่า คุณป้าครับ
ค่ะ
อ่า จะเป็นอะไรไหมครับถ้าเกิดว่าผมอยากจะขอผักนี้ไว้กินหน่อยอะครับ คือพอดีมันดูสดแล้วก็ดูน่าอร่อยมากเลยครับแล้วส่วนตัวผมเองผมก็ ชอบทานผักด้วยอะครับ
อ๋อ ได้ได้สิจ๊ะ เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเงินเดือนหลงเขาขึ้นนะครับเขาก็เลยอยากจะฝากเงินให้แม่เขาหน่อยครับ เนี่ยครับ
โอ้ เยอะเลย ฝากฝากขอบใจหลงด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับคุณป้า อ่ายังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับส่วนผักเนี้ยผมขอนะครับ
จ้ะจ้ะ
แม่คะ สรุปว่าหลงเนี่ยเป็นคนยังไงคะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ไล่แม่ เดี๋ยวก็ให้เงินแม่ นี่ หนูงงไปหมดแล้วนะคะ
โอ้ยไอ้แก้มเอ้ยจะงงมาทำไมล่ะลูก ไอ้หลงก็ต้องมีเหตุผลของมันสิถึงไม่ให้เรามาที่นี่นะ เนี่ยหลงมันเป็นคนมีน้ำใจมันกตัญญูกับแม่มากเลยนะเนี่ย
อ๋อ ค่ะแม่ เอ่องั้นเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถ
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เก็บเงินก่อนนะเดี๋ยวมันหล่นหาย หลุดกลับบ้านกัน
ค่อยๆค่ะ
บอสครับ ผมไม่รู้ว่าบอสจะเอาคันไหนไป ผมก็เลยหยิบมาทั้งหมดเลยครับ ไม่ทราบว่าบอสจะไปไหนนะครับ ให้ผมขับรถให้ไหมครับ
คุณหลง ผมจะหักเงินเดือนคุณ
อะไรนะครับ หักเงินเดือน ผมทำผิดอะไรเหรอครับ
นี่คุณรู้ไหม มันมีแต่คนที่ทำชั่ว ทำเลวเท่านั้นแหละ ที่มันต้องอาย และการที่แม่ของคุณเขาเป็นชาวไร่ชาวสวน มันน่าอายตรงไหนหรอ จริงๆอาชีพเนี้ย มันเป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็หาเงินได้แบบถูกกฎหมาย แล้วมันไม่ใช่เพราะอาชีพนี่หรอ ที่ทำให้คุณน่ะ เติบโตได้มาจนถึงทุกวันนี้ และการที่แม่ของคุณ เขาเป็นชาวไร่ชาวสวน มันน่าอายตรงไหนอะ ผมว่า น่าจะเป็นคุณเองมากกว่า ที่ต้องอาย ดูคุณทำกับแม่คุณสิ แล้วดูแม่ของคุณ เขาไม่เห็นต้องอายเลย ผมว่าคุณอ่ะ ควรกลับไปคิดแล้วก็ทบทวนดูดีๆนะครับ ผมขอตัว